ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มาที่ป่าช้าดงดับจิตนะครับผม เพื่อมาเสาะหาแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในป่าช้านะครับผม เอาใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าป่าช้านะครับผม เพราะว่างวดก่อนนี่ เข้าเข้ามาเกือบทุกงวดแหละครับอาจารย์
เขามาหลายงวดแล้วเด้ครับ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นย่านดัง
ใช่ไหมครับ เพิ่นย่านดัง
เลขเลายังซี้เลย
โอ้เอาเอาวันนี้มากับป้าฝันแม่นนะครับอาจารย์ทองใส อ๋อเราจะมาวัด ป่าช้าดงดับจิตชื่อก็น่ากลัวแล้วนะครับผม <laughs> เอาเดี๋ยว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาชมแนวทางนะครับวัดป่าดงดับจิตนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมา ได้สักพักแล้วนะครับผม <laughs> กลางป่าช้าเลยครับณตอนนี้ ครับ ขนาดกลางวันก็ยังวังเวงเนาะ กลางคืนจะขนาดไหน <laughs> ครับผมเข้ามาสลึกเลยนะครับ อ๋อ เห็ดก็มีเยอะนะครับ เราก็มากับทีมงานนะครับผมทีมงานน้องน้องเมย์นาคน้อยนะครับ ไอสิทธิ์นะครับ อ่า
เอ้ามีอาการแปลกๆขึ้นแล้วครับบัดนี้
โอ้ อ๋อเกิดอาการแปลกๆแล้วครับผมเป็นยังไงอาจารย์
เดี๋ยวเปลี่ยนพักกัน
สัมผัสได้นะครับเนาะ อืม
ปู่ย่าเพิ่นให้อยู่เห็นย่ำปานนี้ก็ยังบ่เอาอยู่
ครับ อ้าวอาจารย์ทองใส
สารท้องใสย่างเขาป้าละค่ะ
เป็นอะไรครับ
เอฟ ซี
โอ้
เป็นสัมผัสได้นะ
เพิ่นย่ำบ่มาดอกเพิ่นว่ามัน
เอาอันนี้คือหยังโอ้
ย่ำ
งวดก่อนอาจารย์ทองใสก็มาอยู่นี่ล่ะ
คือเหยียบไปทั่วโอปอ
อันอันอันนี้คืออะไรครับปู่
หลุมเพิ่นนี่นี่
โอ้แต่เมื่อกี้มันเป็นในนั่นพวกพระเพิ่นมาพระ
โอ้เป็นศาลาบ่ครับเป็นกุฏิน้อย
เพิ่นเลยมันนั่งสมาธิอยู่ใน
อืมโอ้เพิ่นเฮ็ดหม้องนั่ง <laughs>
ค่ะลมพัด
ป่าดงดิบ
ป่าดงดิบแล้วครับ
บรรยากาศมืดครึ้ม
ป่าดงดิบดง
ตอน
นะคะ
ดับจิต
ดงดับจิต
ดงดับจิต
ป้าดงดับจิต
อืม
สม
ลมแรงจังเลยครับ
สมคำล่ำลือนะคะเขามาแล้วเป็นมืด
แม่น
โอ้
ไปได้เป็นว่างเว้ง
เข้ามาก็วิ่นงวงงวงงวงเลยนี่
ครับ
ค่ะ
ไอ้ผีซื้อกับพุ่นก็อยู่ทางโค้งนี่ละที่ว่าดังๆออกข่าวแต่สมัย
อืม
ผีสื่อเขาปุ๊บ
ไม่ใหญ่เนี่ยบ่ปู่
อันนี้กับบรรยากาศดงดับจิตนะครับผมที่
ครับครับ
ใครมาขอโชคก็ได้เกินเกือบทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ ขนาดกลางวันนี่เราก็ยังขนลุกกันเลยนะครับผม
อืม
อืมเอาอาจารย์ก็จะทำพิธีนะครับทำพิธีนะครับปู่ก็มาด้วยนะครับ
ฟังแต่นักเลงอหย่างแถวนี้
ครับ
พวกนักเลง
อืม
อืม
ใหญ่ๆปล้นงัวปล้นควายแต่สมัย้กี้
โอ ครับผม ครับ
เขาสิฟัง
อืมฆ่ากันตายฝังอยู่นี่
อืม
แม่น
อืม
ตะกี้น้ำไอ้น้ำมันนี่เขาสินั่งยางเบิดไอ้แถวนี่นี่ตั้งแต่
ครับ
เนาะ
ฟาร์มไก่มานี่นั่งยางหมดจนฮอดพุ่นฮอด
อืม
อ
อืมครับ
อำเภอเพ็ญ
ๆ
ืมเป็นป่า
นั่งยางแล้วบัดนี้ทุ่มเผาบ่ไหม้ห้องอยู่แต่สมัยเป็นเด็กน้อยจานมามาไอ้บุญเดือนสี่จังซี่
ครับ ครับ
มันเผาบ่ไหม้มันเผาบ่ไหม้เลยอยู่ไฟอยู่หยังเขาก็เอามาเอาเอาขึ้นมาเบิ่นไป
อืม
ไปเบิ่งหมอลำกลับมาบัดนี้เห็นแต่เขาแขนข้อเอาไม้ทาง
อืม
สมัยก่อนใช่ไหมครับปู่โอ
แม่
อืม ค้รับ
สุดโหดเลยแถวนี้ล่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าในป่านี่เขาก็ฟังแต่พวกนักเลงปูนเสียใหญ่ๆแต่
แล้ว
โอ้
ตำนานที่ว่าผีซื้อขนมกินซื้อขนมเส้นเอ่อก็อยู่นี่แม่นบ่ครับซื้อข้าวปุ้น
สมัยนี้ เนี่ยนี่นี่แหละท่าโค้งเลยเด้
อืม อืม
ทางโค้งแท่งน้ำไปนี่
ครับ ครับ
ตายก็หลายนั่นน่ะก็ตายก็หลาย
อืม
อืม
นี่มันเป็น
แต่ว่าวิญญาณหลาย
มันเป็นตำนาน
ครับผมเป็นตำนาน
แม่นต่อจากนี้กระทรวงนกเป็นบ้านไอ
ครับ
สี่พ่วงค่ะให้ย่า
อืมเอาถวายพวงมาลัยยี่สิบสี่พวง
งวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นให้ตัวใดก่อค่ะพ่อต้องใส
เพิ่นให้สี่เก้าศูนย์ไหมครับ
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ก็
อืม
เพิ่นไปผู้เพิ่นไปตัดเลนนะครับเพิ่นจะได้เก้าศูนย์เนาะ
อืม
อืมค่ะผู้ตัดเองก็ได้เก้าศูนย์
ช่อง YouTube ต่างๆและ เอฟ ซี ต่างๆเพิ่นก็ได้มามอบถวายให้แก่ญาแล้วเด้อย่าสิงเหียนก็ดี ยี่สิบสี่พ่วงได้ครบแล้วบัดนี้ลูกเต้าลูกหลานก็เลยสิมาขอต่ออีกรอบใหม่คืองวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นี่นะครับเด้อย่าเด้อเพราะว่าที่เพิ่นถูกเพิ่นได้นั่นเพิ่นก็ว่าจะมาซอยทั้งเฮ็ดไฟฟ้าเอาไฟฟ้าเขาทั้งวัดป่านะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พอก็เลยจะมาขอใหม่อีกซึ่งงวดก่อนย่าให้ย่าก็ได้ให้กับผู้ค้านี่ก็คือเก้าศูนย์ให้กับพระอาจารย์ก็คือสามห้านะครับเนาะเก้าสามห้าเก้าห้าสามซึ่งบางท่านเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดนี้ก็ขอให้ย่าให้คือเก่าคือหลังเด้อคืองวดที่ผ่านมาเพราะว่าให้ได้ไฟฟ้าเขาวัดให้แล้วสมดังที่ย่าอยากได้เนาะลูกเต้าลูกหลานก็มาเป็นสะพานบุญให้พร้อมเอฟพร้อมด้วย YouTube อีกหลายช่องนะครับที่มาน้ำกันนะครับเป็นต้นว่าพอสวัยผ้ารวยเบิกทรัพย์หน้าขี้เปิดทรัพย์หน้าขี้โอปอผ้ารวยนะครับ
หนักหน่อยค่ะรวย
นาคน้อยผ้ารวยนะครับแล้วก็ตัวของผู้ขาเองกับท่องใสผ้ารวยซึ่งในงวดที่ผ่านมามีแต่ผู้ขามาผู้เดียวก็คือท่องใสผ้ารวยมันก็เลยได้น้อยงวดนี้ผู้ขาก็เลยได้ส่วนข้าเจ้ามาซอยเป็นสะพานบุญด้วยงาเด้อ ก็จะตื่นและท่วงก็ซอยให้เพิ่นได้คือกันนะครับ ให้ถูกให้ได้ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เพราะได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันนะครับถึงทางวัดป่าแห่งนี้ย่าก็สิได้บุญได้กุศลนำกันเด้อให้ ย่าให้คือเก่าคือหลัง ทั้งบนทั้งล่างคือเก่าเด้อสาธุ เหาวัตุมหิเอเต กุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยคาคันทพนาคา เกทันตาสันติเกอังมุนิวลวจนังสาธุเมสุนันตุ ธามัสสวนกโรอายัมหทันตา ธามัสสวนกโรอายัมหทันตา ธามัสสวนกโรอายัมหทัน ตา อีหลียาได้อีหลีไว้แล้ว ได้อีหลีได้อีหลียาได้อีหลีเว้ยโอ้คือคักคือคักคือแน่แต่ว่ายาได้อีหลีเว้ยโอ้ยแต่ว่ามันคือบ่ทันได้พ่อหลัง มันคือบ่ทันได้พ่อมันคือบ่ทันได้พ่ออันบักแสงสว่างบ่ทันได้พ่อแม่ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้สิเอาให้ได้บ่สิเอาให้อีกได้บ่เนาะสิเอาให้แม่ได้บ่
เอาได้ตัวยาให้มาเลยยา
สิเอาให้แม่ได้บ่ล่ะ
อืม ได้ได้อืม
สิเอาให้แม่ได้บ่
แม่อยากได้หยัง
โอ้ยเอาแสงสว่างเข้ามาตัวเนาะ
โอ้อืม
เอาแสงสว่างเอาความเจริญเข้ามา แม่จะให้อีกนี่
เอามาให้มาดูแม่ให้มาดู
จะให้อีก จะให้อีกจะเฮ็ดให้ได้บ่ล่ะ
อืม ได้แม่
อย่าขี่ตัวดิอย่าขี่ตัวดิ
บ่ขี้ตัวดอกได้แท้ๆ
เฮ้ยแต่ว่านี่แม่ได้อีหลีไว้ล่องเบิ่งไว้
ต ตั้งแต่ลูกบ่ทันได้ได้ลูกก็ยังเอาพวงมาลัยมาให้ได้แม่
ว่าจะให้บ่ โอ้ยได้เด้บาดนี้
อืม เออ
สิให้ได้ดิ
เอาได้เอาแม่ให้มาตัวใดแม่
โอ้ยแต่ว่าคันให้แล้วแล้วเว้ยบัดนี้บ่อยากได้แต่พวงมาลัยเด้บาด
โอ้อยากได้อีหยังอีกล่ะแม่
แม่อยากได้ชุดงามๆไปวัดไปว่านดิ
โอ้ได้ได้ได้เลยได้เลยรับปากเลยทันทีสุดงามๆนี่
เฮ้ยได้อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็ให้แม่ได้ ได้ในแม่จากสุดในแม่ยังว่าบ่ได้ดิ
เออเอาอืม เอาสุดขาวสุดไทยล่ะแม่
โอ้ยกะสินมีล่ะเนาะบ่สินมีกะสินธรรมดาคือเด้อกันขี้ลายหลาย
โอ้ โอ้ จักแล้วว่าอยากอยากแม่วันสิแต่งสุดขาวไปไหม
นะ เฮ้ยกะสุดขาวกะตั้งหากกะมีสินสิน้ก็สิให้สินขาวกะสุดขาวสุดหนึ่งก็ได้
โอ เออ
สุดผ้ามีซื่อๆก็ได้ดอก
เอาแม่ก็ต้องให้ก่อนเด้ให้ลูกให้หลานไปเงินเอาเงินไปซื้อเนี่ยเออตก
นะ ก็ให้ได้พุ่นละ คันแม่ให้บ่ได้แม่บ่เอาเด้อ
เอาเอาตกลงแม่เนาะตกลงเนาะ
นะมีสัจจะสัญญาเด้อที่บอกให้
อืมอ่าสัญญาสัญญา
อันนี้คือกันแม่ให้ไปแล้วแล้วว่าอยู่ว่าโอ้ยบ่บ่พากันซื้อหลายๆนี่จะมาให้แม่บ่น้อว่า
อืม
โอ้ยมากะมาผู้เดียวบัดนี้คือมาหลายได้ละเป็นซอ้งๆอยู่เว้ย
เอา โอ ว้ายก็อยากมาหาแม่นี่แหล้วเนาะอืมเออ
เฮ้ย แม่ละอยากอายไว้ล่ะเนาะ แม่ก็อยากอายได้ล่ะเนาะ
มาเอาโชคน้ำยา
เออเอา
เป็นซองๆอยู่ว่านี่แม่ว้าย
เออเอา เออ
แม่บ่เคยเห็นจังซี่จักเทื่อเคยเห็นไหมล่ะ
เนี่ย เอา
ว้ายไปเบิ่งเจ้าของอยู่ได้ว้ายบ่ได้เรียกเจ้าของได้ว่าปานนี้พุ่นตัวนี่วะ
โอ้ยพูดแล้วแม่อืม
โอ้ยบัดนี้ยังสิหลายคักบัดนี้
อืม
โอ้ย
คันแม่ให้ผู้ดูแฮงสิบ่เป็นตาอายบ่บาดนี้
อืม
โอ้ยมันก็สิได้ให้เลือกตัวเนาะ
ได้สามตัวบนละยาเอ้ย
มันก็สิได้ให้เลือกตัวบาดนี้
มันบ่ถืออายคนนี้ยา
โอ้ยอายแล้วเนาะ
อืม
เบิ่งหลายปานนี้ยังเป็นช่องๆอยู่เลยเว้ยว่ะ
เออ หายสามตัวแห้งสิดังคักง่าน่ะ
โอ้ยเอามาให้แม่ดังเด้อเนาะบ้านนี้
อืมเออเอา
เนี่ยเขาจะบ่มาโคนแม่ริมซะบ่ล่ะนี่
บ่บ่ให้มาคนบ่ให้มาต้องเลยแม่ไผบ่กล้าเข้ามาดอก
เว้ยเขาจะมามาโคนแม่ริมซะบ่
บ่บ่บ่เอาเอาให้
ว่ะ เฮ้ย
ปู่อยู่วัดเรา
มาแม่ให้มา
เอา
ดูแลดีคือหยัง
เอา
อืม
ตัวปู่
เอาเอาบาดนี้
อืม
ย่า
คันถือให้ได้อีหลีเด้อให้มันพ่อเนี่ยให้มันพ่อในอันใสเสียงสว่างจ้านี่แม่
อืมได้แม่ได้อืม อืม เออนั่นล่ะสิให้มาอยู่แม่อืม
โอ้ย ได้ ได้มาเฮ็ดงามๆนี่แม่เนาะ เฮ้ยได้เสียงสว่างจ้ามาใส่ตัวที่ตูนเพิ่นเพิ่นที่ตูนเพิ่นผุนเพิ่นไปมาเนี่ยบ่มีเสียงสว่างดีพ่อเนาะอยากให้ได้ครบเปิดปุ่นนะ
อืม อืม เออ อืม
แม่ก็อยากให้ได้เนาะ แต่ว่าคันแม่ให้แล้วโอ้ยมันคือสิดังได้ล่ะสิว่ากันชื่อท่านบ่ล่ะ
อืม
อืม
ซื้อ
สิว่ากันชื่อไรได้ท่านบ่เนาะ
ตัวใดเนาะค่ะ
ไว้ก็ลอตเตอรี่เด้แม่มันมีอยู่เอารางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้วเนาะ
ว่านี่ บ่ โอ้ยจะพ้นตัวเนาะมาเอาหยัง
อืม อืม
ขี่ไล่ๆอยู่เว้ยเอาก็เอามันดีแล้วตัวเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่นอืม
โอ้ แล้วแม่นให้แม่ได้อีหลี
อืม
บ้าคันแม่ให้ได้สามตัวนี่จะได้บ่เนาะ
ได้แม่ได้อืม
สุดนี่แม่ สุดขาวสุดหนึ่ง
ได้ อืม
สินมีสุดหนึ่ง
ได้ เอาได้แม่เอาสีหยังล่ะแม่บัดนี้
เสียบักกะเรื่องไล่ ไว้ก็สินมี
อืม
สิน มีสินคิดเท่านี้ก็ได้ดอกแม่มักดงจังสั้น
อืม
มันจะมีบ่บุญละซุมื้อนี่มันหายากเนาะ
โอ้ยมันหายากเด้แม่เอาสุดไทยงามๆไปหยังล่ะแม่
ไว้คือสิแม่นุ่งงามแท้ปฏิว่าเขาบ่เบิ่งซาดเจ้าของแม่ปฏิว่าอีเว้ย
โอ้ยนั่นตัวเนาะค่อย โอ้ยหั่นน่ะมันแม่แฮ่งงามเนาะ
ผู้สิเว้าจังซั่นมันก็มีเว้ยปฏิว่า
อืม
อืม
ไว้คือนำสมัยเด้อว่า
เออเอาทัน
ปฏิว่าอีก
เอ้ยท่านสมัยตัว
สมัยตัวเนาะแม่เนาะอืม
โอ้ย
ย่า
ปฏิว่าไว้คือยายาคือทันสมัยเด้อว่าคือตามวัยรุ่นเด้อว่าสิว่าอีก
อืม อืม เอา
มันหลายคนตีตัว
ตีสร้างเขาเฮางามซะอย่างเนาะแม่เนาะ
โอ้ย โอ้ยก็สิให้นุ่งงามปานนั้นเพิ่นบอก
อืมโอ้ยก็เอางามๆพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ยก็งามปานนั้นก็ให้สามตัวพุ่นละไว้เนาะ
เออเอามาสั่นสามตัวแม่มามาอืม
โอ้ ย คันให้นุ่งงามปานนั้นก็ให้สามตัวคักๆพุ่นละไว้เนาะ
อืม เออเอาเอาแม่ตัวไหนเนาะ
เออ บัดนี้งวดนี้สิให้สามตัวให้เพิ่นพุ่นบวกสองตัวตัวบาทให้เปลี่ยนกันตัวว่าเงินเพิ่นบวกสามตัวพุ่นแม่
อืม เออ
ไว้แม่ละให้สองตัวนึง
อืม
ว่าสิให้สามตัวบอกแข็งแข็งจังกันเขายันลงมาลุมตรงนี้ไว้เป็นเก้าศูนย์ในสองตัวนึง
เออ เออ
ไว้คือบ่ได้พวงมาไล่เศร้าสี่พวง
เออ
เนาะมาบัดนี้เอาสามตัวตรงๆเนาะ
เอาสามตัวมาเลยแม่บัดนี้มาอืม
เอาสามตัวบอกจังๆเลยเนาะ
อืม
โอ้ยจะได้สามตัวแล้วบ้าคือจินนุ่งผ้าไหมเด้อเนาะบ้านี้เนาะ ว่าอีตะปูจะบ่เฮ็ดสาบ่เนาะบ้านี้
บ่บ่อิจฉาดอกเพิ่นแฮ่งย้องตัวว่ามันงามเนาะอืม
โอ้ย ได้ ได้นุ่งงามๆบ่สิว่าโอ้ยบ่แม่นนอกใจแล้วบ่เนาะคืออยากนุ่งสิ้นงามแต่บ่สิว่าอีก
อืม เออ
โอ้ยเนาะนี่ก็ยากเนาะ
อืมเอา
มา เอาสามตัวรถนะเนาะ
เอาสามตัวมาโลดยาอืมอา
มา สามตัวรถเป็นหยังล่ะสิหาว่าบ่คักตัวเนาะ
เออสามตัวมาเลยยาเลยอืม
แต่ว่าคันบ่ได้มากก็ยังมาตีกันนี่ล่ะ
มัก เว้ยก็ต้องให้ได้แม่ให้ตรงๆแม่ล่ะย่า
เว้ยก็ยังให้ได้ย้อนล่ะ
เออกะสันบ่ได้นุ่งสิ้นชุดไทยดิ
ไว้บ่เอาอย่าบ่เอาอย่าเอามาเด้อคันบ่ถึก
อืม เออคันบ่ถือก็บ่ให้มันบ่ล่ะย่าอืม
เนาะคันบ่ถึกอย่าสู้เอามาอย่าเอามามันเป็นบาปเป็นกรรมแม่ก็บ่เอา
เอา อืม อืม
เออคันใดแล้วแล้วเออมีอยู่มีกินแล้ว ได้ใส่ได้สวยแล้วก็ค่อยมาค่อยขึ้นฮอดขึ้นถึงกันเนาะ
อืมอ่า
มา มันสิไปยากอิหยังสามตัวซื่อๆแม่
อืม
สามตัวซื่อๆเนาะ
เอา
มันบ่ยาก
เออเอาแม่เอาตัวใดแม่ว่ามาดูอืม
ถึกแล้วเราก็มาให้เมียอีหลีตัวบ่ได้นุ่งงามๆเนาะ
โอ้ยก็ รับปากแล้วก็ต้องให้อะเนาะ
เอตุปาเยยาตาคาคาสายะเตสะกะการายะเตสะเยเกเอกาปริยชิยกะกะเก้าเก็ดสี่เห็นไหม
โอ้
เก้าเก็ดสี่เห็นไหม
แม่นคักแล้วบ่แม่อั่นแม่
เว้ ย
อืม อืม
สันเลี้ยวขั้นบวกเนี่ยบอกว่าเตบวกคักขั้นบวกมาโอ้ยแม่นี่เลยตัวปฏิว่าอีกดิ
เอออืม
เก้าเก็ดสี่แม่
อืมเอาเก้าเจ็ดสี่นี่แม่นคักเนาะอืม
เก้าเก็ดสี่ เก้าเก็ดสี่
อืม
แม่นี่เลยเก้าเก็ดสี่
อืม อืมเอา
เก้าเก็ดสี่นี่แม่
คัน คันแม่นก็ลูกก็สิซื้อมาให้เด้อสิ้นไหมกับสิ้นขาวนุ่งไปวัดเนาะ
เฮ้ยแม่ก็จะได้นุ่งกับบานนี่ละเว้ย
อืมบัดนี้ล่ะบัดนี้ล่ะได้นุ่งบัดนี้ล่ะอืม
เออบานนี่ละเว้ย
อืม
ให้ว่าบ่อยากผู้ใดบ่อยากมากก็บ่ให้แล้วเนาะ
เออเอาสุดไทยงามๆเนาะแม่เนาะอืม
ผู้ใดมาหาแม่ก็ให้
อืม
โอ้ยเอางามๆตัว
อืม
พอได้สุดขาวไปวัดไปว่าน้ำนี่เด้
นั่นแล้วสิได้นุ่งชุดขาวสิบ่ได้
อ มา
อืม
มันกลับยากมันกลับยาก มันกลับยากมันสิเก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเก้าโอ้ยมันบ่เป็นตาเอาเด้อก็เก้าเจ็ดสี่นี่ละเว้ย
เออเก้าเจ็ดสี่คักๆเนาะ
เก้าเจ็ดสี่
อืม เอา
เลขล่างได้ย่า
เออ
อืม
สองตัวในย่า
นั่นอยากได้สองตัวอีก
เออ
ยังอยากได้สองตัวอีก
อยากได้ไล่เอาดึงลอตเตอรี่
คันอยากได้สองตัวเอาคำหมากคำพูมาให้แม่ได้บ่
ได้ค่ะ
คำหมากคำพูมาให้แม่ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะเนาะ
ได้จ้า
โอ้ยได้ได้แล้วมาคันทั้งบนทั้งล่างสิมาล่ำให้แม่เบิ่งบ่ล่ะ
นั่นโอ้
ถ้าบ่เอา
เออ
เอาจังซี่ก็ได้
เออ
เอา
ลำบ่บัดนี้
นาคน้อยว่าจังไดนาคน้อย
เออ
มามาดิมาล่ำให้แม่เบิ่งดิ
เออเออเออนั่นน่ะ
เอา
คันได้ก็สิมา
แม่ก็ให้
เอา
คันลูกมีรถลูกก็สิมา
ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่น
มาผู้เดียวลูกก็สิมา
อืม
พุ่นน่ะได้งานอยากได้นะแต่ว่าคันได้แล้วก็ได้มาทั้งบนทั้งล่างสไปคัดสันนะเนาะ
อืม เออเอาเอาสิได้เบิ่ง
เบ
เบิ่ง
ยเบยเบยเบยมาสั่งเสียบวกคักบวกแม่แต่บาทนี่
เบิ่งนางรำพร้อมเนาะย่าเนาะ
มาสั่งเสียบวกคักบวกแม่แท้เนาะบาทนี้เนาะ
เออบอกคักๆเอาเห็นแขนรถย่า
บวกคักบวกแม่แท้เนาะ
อืม
อุ้ยสี่นี่มันเคยสิมาทั้งบนทั้งล่างมันสิแม่นอยู่บ่เออ
จักแหล้วก็เบิ่งยาเบิ่งคักๆแล้วเนาะให้เบิ่งยาเบิ่งคักเด้อ
โอ้ยนอนอนอมันคือบ่ซื้อกะยาให้มาล่ำเด้อ
อืม เออเออ
ให้ได้ใส่สูทใหม่เด้อ
เออ
ซื้อบ่ซื้อกะยาดิให้ดื้ออยู่อะ
อืม อืม อืมให้ซื้ออยู่ซื้อบ่ซื้อก็อย่าแม่นบ่อืมแต่ต้องต้องมาแม่นบ่
ให้ซื้อบ่ซื้อกะยา ต้องมาแล้วต้องเอามา
อืมเอาแต่รับปากรับปาก
คันบ่มาเกี่ยวขาเลยเลยเลยอยู่ดีบ้าหกสี่หกสี่เก้าเจ็ดสี่กับหกสี่นี่มีตัวใดเอาให้แม่เบิ่งแน่นะ
เออ อืม อืม
เอาให้ได้เฮ็ดใส่วัดใส่ว่าเบิ่งแน่นะ
อืม
หกสี่นี่หกสี่นี่
อืม
หกสี่นี่มันอยู่ลุมนะ
อืมอยู่รุมบ่ยะ
มันดึงขึ้นมาทางหน้าฉะนั้นแล้วก็สิบอกให้มันถือ
อืม
เอาซ้ำสาเก้าเจ็ดสี่กับหกสี่มีตัวนั้นแต่ว่าอย่าลืมพวงมาลัยสิบหกพวงเออ เอามีเท่านั้นล่ะไปไปไปเอา
อืม เอา ไปซั่นน่ะย่าเนาะโอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆย่าเอ้ยให้โชคให้ลาภ
โชคดีมีสุขเดินทางปลอดภัยให้มีโชค
อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่สินเฮียนนะครับผม เอ่อที่เราได้มาขอโชคลาภนะครับที่ เอ่อ ป่า ดับจิตนะครับป่าช้า ดงดับจิตนะครับผม ก็มี เก้าเจ็ดสี่ นะครับที่แม่ให้มา เก้าเจ็ดสี่ แล้วก็ หกสี่ แล้วอย่าลืมพวงมาลัย สิบหก พวงนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่า